สวัสดีครับยินดีช่องอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CryptoBesTa นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมจะมาเล่าข่าวด่วนนะครับ ก็คือ อยู่ดีๆวันนี้นะครับ ก็แพลตฟอร์ม Defi Farming นะครับอ่าแพลตฟอร์มใหญ่ของ Binance Smart Chain นะครับ อย่าง Pancake นะครับ อยู่ๆเนี่ย ที วี แอล ก็ร่วงไปกว่า สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์วันนี้นี่เป็นสถานการณ์วันที่เอ่อ เรียกได้ว่า เหรียญแซนนะครับ เอ่อมันพุ่งแบบว่ามหาศาลเลยนะครับ หลังจากที่ Nike นะครับ Facebook อะไรเงี้ยนะครับ เอ่อประกาศคุยกันนะครับ อ่าทวิตอะไรที่เกี่ยวกับเหรียญแซนนะครับ แล้วก็เหรียญแซนนี่น่าจะเรียกว่าเป็น เอ่อเป็นเป็น top hit ของ ชั่วโมงนี้ ไปแล้วนะครับ ตัวเหรียญแซนนะครับ แต่ว่าเอ่อฝั่งของ Pancake ครับ ตัว ที วี แอล หายไปนะครับ ในฝั่งของ Binance Smart Chain เนี่ย ที วี แอล หายไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะไม่ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ คือคือมันหายไปแบบดื้อๆเลยนะครับ <laughs> มันหายไปดื้อๆเลยนะครับ อยู่ดีก็ร่วงโพะไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าฟาร์มไหนมัน ร่วงไปบ้างนะครับ อ๋อมี อืม Planet Finance อืม อืม ดู มีหลายที่นะครับที่ เอ่อ ยอดยอด ฟาร์มมันหายไปนะครับ ก็ ก็ก็ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าตัว Pancake เนี่ยหายไป สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูยอด transaction นะครับ จะเห็นว่า เฮ้ย Binance Smart Chain เนี่ยมียอด transaction เยอะนะครับ นั่นแปลว่าตัวฝั่งของ Binance เองนี่ ผลประกอบการดีขึ้นมากนะครับ แต่ว่า ในยอด ที วี แอล คือเงินมันไหลออกจากระบบนะครับ ก็คือตอนนี้มันมีการโยกเงินไปที่อื่นนะครับ ซึ่ง ก็คิดว่าน่าจะโยกเงินไป เชนอื่นๆนะครับ แต่ผมคงต้องไปตามดูว่ามันไปเชนไหนบ้างนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันน่าจะ คือตอนนี้มัน เอ่อ ต้องบอกว่า ฝั่งของ คง คงต้องบอกว่าฝั่ง ฝั่งของตัว แซนนี่คือ เอ่อ มาแรงมากนะครับ และก็แน่นอนว่ามันก็น่าจะเงินก็น่าจะไหลไปฝั่ง Ethereum ด้วยนะครับ ก็ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูเรื่องของราคาเนาะ Cake ตอนนี้ก็เรียกว่า เอ่อ ดิ่งเลยครับ ไปที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าคิดว่าตอนนี้นะครับ Cake เนี่ยเรียกว่าหมดหมดเสน่ห์นะครับ ก็คือ เอ่อไม่มีอะไรเย้ายวนใจให้คนถือนะครับ เรียกว่าคนไปหาที่ ที่เล่นใหม่หมดแล้วนะครับ ราคาเหรียญ Cake ก็ เรียกได้ว่าตอนนี้นี่ก็เอ่อน่าจะเรียกว่าจมดินในระดับหนึ่งนะครับ ก็ยังหาก้นไม่เจอนะครับ ผมก็เห็นราคาลงเยอะๆอย่างนี้ผมก็สนใจนะครับ แต่ว่าผมยังหาจุดเข้าไม่เจอเลยนะครับ ว่าจุดไหนคือจุดที่น่าเข้านะครับ ทีนี้ผมก็เออดู มาดูผลประกอบการของ Cake กันต่อนะครับ ตัว pancakeswap เนี่ย ถ้าดูผลประกอบการนะครับ วิธีดูเนี่ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนี่ก่อนเนาะ คืออันเนี้ยมันยังไม่ใช่วันที่ ยี่สิบสี่เนาะ วันที่ ยี่สิบสามเนี่ยมันยังอยู่เท่านี้เนาะ เดี๋ยว พอกราฟอีกวันหนึ่งมันน่าจะลงหนักเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวดูกันเนาะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูยอด trading ก่อนเนาะ ยอดผู้ใช้งานเนี่ย ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ตุลาจนถึงเนี่ยก็คือมีมี transaction นะครับ มาใช้ Pancake ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยโดย total revenue เนี่ย Pancake นี่จริงๆทั้ง บี เอส ซี ทั้ง Pancake นี่เรียกได้ว่า กำไรเยอะนะครับ กำไรน่าจะเพิ่มขึ้นนะ โดยโดยเฉลี่ยเนี่ยดู total revenue สามสิบ วันนี่บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออแล้ว เรียกได้ว่าเออ เรียกว่าเออเราดู fee ที่แจกจ่ายให้กับ แจกจ่ายให้คนที่เติม liquidity pool ก็มหาศาลเลยนะครับ ก็ ก็ก็แบบโอ้โห คือคือมันก็ไปด้วยกันเนาะยอดยอด ยอด feed เนาะกับยอดยอดเอ่อตัว จ่ายนะครับ feed กับจ่ายก็เห็นว่าก็สัมพันธ์กันเนาะก็จะเห็นว่า เอ่อ รายได้ของ Cake นะครับเราก็จ่ายให้กับผู้ ถือถือ ถือค่อนข้างมากนะครับ ก็ ก็จริงๆแล้วฝั่ง Cake นี่ยังถือว่า transaction ยังร้อนแรงอยู่เนาะอาจจะมาเพราะจาก GameFi ด้วยนะครับ แต่ว่า เรียกได้ว่าตอนนี้เงินมันเอ่อมันไม่ bubble ตรงนี้นะครับ มันไหลออกไปนะครับ ซึ่งถามว่ามันจะ bubble กลับมาไหมนี่ ก็ตอบไม่ได้นะครับ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า เฮ้ย คือถ้าราคาเหรียญ Cake มันลงแบบนี้นะครับ แต่ผลประกอบการของของแพนเค้กเนี่ย มันดีแบบนี้นะครับ เอ่อ มันมันก็มีความน่าสนใจซ่อนอยู่เนาะคือ คือถ้าตัว Cake เองมีการปรับ emission rate ใหม่นะครับ ก็คือมีการ อัดอัดกัน burn ให้หนักกว่านี้นะครับ จากผลประกอบการที่เขา เยอะนะครับ ผลประกอบการเขาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเนาะถ้าเขาไปอัด burn เหรียญ Cake เนี่ย เหรียญ Cake ก็น่าคือคือเหรียญ Cake เนี่ยไม่น่าไม่น่าจะแบบว่าถึงขั้นแบบ หมดสภาพแบบเหลือหนึ่งดอลลาร์อะไรอย่างนั้นนะคงคงไม่มีวันครับ คือมันคงจะลงมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็ Cake ตัว PancakeSwap เองเนี่ย ก็น่าจะหาทางยันราคาด้วยวิธีกลไก ทาง Tokenomics บางอย่างนะครับ ซึ่ง ก็เรียกว่าจุดจุดนั้นนี่ก็เป็นจุดที่เออคือจุดที่น่าลงทุนนะครับ ซึ่งผมก็กำลังหาจุดนั้นอยู่นะครับ ก็คือหาว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่ Cake เนี่ย เริ่มน่าเข้านะ เพราะว่าตอนนี้มันมันย้อนแย้งในตัวเองนะครับ ก็คือ เงินมันไหลออก แต่ transaction มันเพิ่ม ผลประกอบการของ Pancake ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าราคาเหรียญ Cake มันถูกนะครับ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็มาดูตัวเนี่ยครับ ดูตัว พี อี ratio อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเออ พี อี ratio ตอนนี้คือมันกลับมาค่อนข้างต่ำเลยนะครับ คือมันมันเทียบกับผลประกอบการด้วยนะครับ อ่า เนี่ย ดูดูอีกค่าหนึ่งก็คือตัว พี เอส นะครับ อ่า จะเห็นว่าตอนนี้เหรียญ Cake เนี่ย ถ้าถ้าคิดเป็นหุ้นนะ มันมันมัน มันค่อนข้างไม่แพงนะครับ ผมมองว่าถ้ามันต่ำกว่า สิบ นะ สิบ เอ็กซ์ นะ มันโอเคแล้วล่ะนะครับ เพียงแต่ว่ามันยัง คือจะบอกว่าไง มันยังเป็น มันยังไม่ใช่ช่วง fund flow เข้ามาฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ผมก็คิดว่าเหรียญ Cake เนี่ยเดี๋ยวผมคงต้องกลับเข้าไปถือสักหน่อยดีที่ผมถอนขายออกมาตั้งแต่ช่วง สิบแปด นะครับ ผมเห็นทรงกราฟไม่สวยผมถอยก่อนเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวรอรอดูสถานการณ์ แล้วก็วิเคราะห์ดูมาเรื่อยๆละตัวแพนเค้กเอง ยังแข็งแกร่งในเรื่องผลประกอบการนะครับ ตัว ที วี แอล อาจจะลดลงไปเยอะเนี่ย แต่ไม่ใช่ประเด็นนะครับ คือประเด็นสำคัญคือคุณจะต้องดูตัว transaction นะครับ คือถ้า transaction มันยังมันมันยังมันยังดีอยู่อ่ะ ก็ก็โอเคเลยนะครับ ประเด็นประเด็นมีแค่นั้นนะครับ ก็คำถามก็คือ เอ๊ะ แล้วเราจะหาโอกาสเข้าตัว Cake ได้ยังไงนะครับ อันนี้นี่ก็แบบว่า เออ ก็ก็น่าคิดนะครับ ว่าจะเข้าได้ยังไงเนาะ โดยไอตัว ผลประกอบการตอนนี้มันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็คิดว่าเป็น เป็น opportunity นะครับ ให้กับคนที่สนใจในในแนวนี้นะครับ ก็คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไล่ราคานะครับ ชอบหา ชอบหา value ที่ซ่อนอยู่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่าเออแพนเค้กเนี่ยเริ่มเริ่มน่าจับตามองนะครับ แต่ว่าคำถามก็คือ จุดไหนที่เป็นจุดที่ผมจะเข้านี่ ถ้าผมเนี่ยส่วนใหญ่ดูทางเทคนิคด้วยนะครับ เทคนิคดูแล้วคือหาจุดเข้าไม่เจอเลยครับ ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติทรงกราฟมันเริ่มดีเนี่ย ก็เดี๋ยวก็อาจจะต้องมีการ แยบๆเข้าไปสักหน่อยนะครับ ก็ตัวเหรียญ Cake เองก็ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ดีนะครับ มี มี utility หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ตัวมันเอง stake เองเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ทีนี้ก็มาดู เดี๋ยวเราก็คงต้องมาดูกันต่อครับ ก็ว่า เหรียญ Cake จะเป็นยังไง เรียกว่าต้องน่าจับตามองช่วงนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ก็ จบคลิป <laughs> เล่าข่าวด่วนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ